ลดราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาทเท่านั้นใครที่ซื้อสดก็คุ้ม ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนงวดที่ 4,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆอ่ะนี่บอกเลยว่าสวยมากนะล้อแม็กแล้วก็ครอบดิสเบรกมาด้วยสีเขียวฟ้าน้ำทะเลแบบนี้เลยนะ สวยนะสิ่งเพิ่งสังเกตว่าแรปหลังคาดำให้ทุกคันนะคะ อันนี้บอกเลยว่าติดเพิ่มนะไม่ได้มากับรถเนาะสติกเกอร์ตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่อยากได้นะก็แจ้งได้เอาออกให้ได้ถ้าใครชอบแบบรถเรียบๆเนาะโอเคนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับนะคะเก๋งเล็กผ่อนเริ่มต้นเบาๆนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ตัวนี้นะลดราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาทเท่านั้นใครที่ซื้อสดก็คุ้ม ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนงวดที่ 4,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเริ่มต้นกันที่คันนี้เนาะเชฟโซนิก 1.6 LTZ นะคะ ปี 2015.16 คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ ราคาเงินสดตัดโปรวันนี้จัดให้เลย 199,000 บาทเท่านั้นนะ บอกเลยว่าโคตรคุ้มคุ้มค่ามากๆนะคันนี้นะได้เครื่อง 1.6 ด้วยนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมแวต 7%และค่าดำเนินการนะคะ ใครที่สนใจซื้อสดก็จัดเลยนะคะ รีบเลยสวยๆแบบนี้นะคะให้ดูรอบคันนะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ แรปหลังคาดำมาให้ด้วยนะคะ เท่ๆเลย ตัวนี้เป็นตัว 5 ประตูนะคะ ผู้หญิงนะคะ ตัวเล็กๆขับได้หาที่จอดง่ายนะคะ วันนี้มาจัดให้เนาะล้อแม็กด้านข้าง นี้บอกเลยว่าสวยมากนะล้อแม็กแล้วก็ครอบดิสเบรกมาด้วยสีเขียวฟ้าน้ำทะเลแบบนี้เลยนะ สวยนะสีนี้เหมือนใครโมเดลครอบสีแดงนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในคันนี้กันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เลยบอกเลยว่าข้างภายในสวยมากๆนะคะ มาด้วยเบาะผ้าเนาะตัดด้วยสีส้มนี้นิดหน่อยๆนะคะ แล้วก็ตรงข้างๆนี้กับตัวหน้าคอนโซลตรงนี้นะ เป็นสีส้มนะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์คันนี้กันเลยมาดูเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะรถปี 2015.16 อยู่เพียงแค่120,000นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าวิ่งไปน้อยนะสำหรับคันนี้เนาะมาด้วยที่หน้าจอทัชสกรีนตัวนี้นะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลง FM AM ได้นะคะนี่เลยนะจะเชื่อมต่อ ดูอันนี้กับโทรศัพท์ของเราก็เชื่อมต่อได้นะ สามารถเล่นได้เลยตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะขับง่ายขับคล่องอยู่แล้วที่ให้ชมวันนี้นะราคานี้บอกเลยว่าเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลยไม่โดนไม่ได้แล้วนะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราให้ดูที่นั่ง ที่โดยสารด้านหลังนะคะ มาเลยนี่ที่จับ <laughs> มือเปิดประตูอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างๆนะ นี่นะคือที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ไม่ได้แคบนะ ก็กว้างนะสำหรับ5ประตูคันนี้แถมยังพับเบาะได้ด้วยนะคะ นี่พับเบาะลงไปแบบนี้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันเนาะ บอกเลยว่าได้รถไซส์นี้ในราคานี้ไปนะคุ้มค่ามากๆเลยใครที่แบบว่าอยากได้รถที่ราคาเบาๆเนาะคันนี้ตอบโจทย์นะคะนี่คือด้านหลังนะบอกเลยว่าที่เป็นรถที่พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ด้านล่างนี้ก็ใส่ของได้อีกนะคะเป็น2ล็อกเนาะหมายถึงว่ามันเป็น2ขั้นส่วนล่างสุดนี้ก็คือจะเป็นล้อไหลและชุดแม่แรงนั่นเองยังอยู่ครบนะคะอุปกรณ์คือสามารถใช้งานได้จริงนะคะสำหรับใครที่อยากเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเนาะแน่นอนนี่แหละคือข้อดีของรถ5ประตูนะคะก็สามารถพับเบาะตรงนี้ลงไปได้เลยนะคะแบบนี้นะคะ มันจะมีที่ให้ดึงนะคะ นี่เลยนะคะเป็นไง บอกเลยว่า เท่นะดีมากๆนะใครที่จะไปขายของที่ตลาดนะคะจะไปเปิดท้ายเนาะนี่ก็ได้เหมือนกันนะคะดูเลยว่าพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเนี่ยเยอะมากนะเวลาพับเบาะลงไปเนาะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่คันที่2นะคะมากันต่อที่คันที่2ตัวนี้จะเป็นรถ Ford Fiesta 1.5 Sport ปี 2013.14 นั่นเองนะสำหรับคันนี้จัดราคาเงินสดจัดโปรให้หนักๆเหมือนกันนะคันนี้ราคาเงินสดจัดโปรอยู่เพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะใครที่หารถ5ประตูไซส์เล็กหรือว่าจะผ่อนถูกๆคันนี้ก็ตอบโจทย์นะเดี๋ยวเราให้ดูกันเนาะคันนี้จะเป็นสีขาวเหมือนกันรถที่เรามาให้ดูทั้งหมดวันนี้เป็นสีขาวเลยแล้ว เพิ่งสังเกตว่าแรปหลังคาดำให้ทุกคันนะคะ อันนี้บอกเลยว่าติดเพิ่มนะไม่ได้มากับรถเนาะก็คันนี้ใส่ล้อแม็กมาแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวให้ดูภายในของ Ford Fiesta คันนี้กันนะ มากันที่ภายในของเขานะคะตัวนี้เหมือนกันนะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันกับเชฟโซนิกนะคะพวงมาลัยก็พวงมาลัย multifunction นะคะก็ตัวนี้ของเขานะคะสามารถเชื่อมบลูทูธได้นะคะเราจะฟังเพลงนะหรือว่าเสียบ USB UX ก็ได้นะคะเลขไมล์ของคันนี้นะคะนี่เลยนะ 146,626 กิโลนั่นเองนะคะคันนี้เกียร์ออโต้เหมือนกันนะคะขับง่ายนะบอกเลยคันนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันนะคะ สำหรับด้านหลังของเขาเนาะก็ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปลดล็อกก่อน ปลดล็อกประตูเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือด้านหลังของเขาเนาะก็พื้นที่นะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะอาจจะไม่ได้กว้างมากนะคะแต่ว่าถ้าด้านหน้าขยับเลื่อนไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็นั่งพอดีกันอยู่แล้วสำหรับรถไซส์นี้นะคะ แล้วก็สำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังตัวนี้แน่นอนรถ5ประตูเนาะนี่เลยนะคะเปิดขึ้นแบบง่ายๆแบบนี้นะพื้นที่เก็บ <laughs> มีใส่ตัวนี้มาให้ด้วยนะคะก็บอกเลยคันนี้แต่งซิ่งนะเพราะเมื่อกี้สตาร์ทรถเลื่อนรถมานี่คือแบบท่อบึ้มท่อดังมากสำหรับคันนี้นะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นพื้นที่เก็บสัมภาระของเขานั่นเองนะคะก็เหมือนกันนะคะรถ5ประตูแน่นอนอยู่แล้วแหละว่ามันก็สามารถพับเบาะตรงนี้ลงไปได้นะคะถ้าใครจะ พับเบาะนะคะ <laughs> ได้นี่เลยนะคะถ้าจะพับเบาะก็ประมาณนี้นะคะด้านนี้อาจจะแบบติดนิดนึงนะก็พอดีว่าเล็บยาว <laughs> ต้องหาคนเล็บสั้นๆนิดนึงกลัวเล็บหักนะอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อที่คันที่2ก็คือคันนี้นั่นเองคันนี้บอกเลยว่าสวยนะใหม่มากๆนะตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะก็คือเจ้า Nissan March 1.2 VL ปี 2013 นั่นเองตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะเป็นปุ่ม push start นะราคาเงินสดตัดโปรคันนี้นะคะให้เพียงแค่นะ 249,000 บาทเท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยคุ้มค่ายังไงนะคะ ตัวนี้ครบนะคะเพราะว่าเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะก็ล้อแม็กด้านข้างใส่มาให้เรียบร้อยนะคะเห็นไหมสวยๆเลยนะคะเป็นสติกเกอร์ตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่อยากได้นะก็แจ้งได้เอาออกให้ได้ถ้าใครชอบแบบรถเรียบๆเนาะโอเคนะคะให้ดูกันที่ภายในของคันนี้กันนะคะ มากันที่ภายในบอกเลยว่าเจ้าของเดิมมาดูแลดีมากๆคันนี้ได้ไปในราคานี้เนี่ยคุ้มสุดๆไปเลยเห็นไหมเอ่ยเขาแบบใช่รองพื้นตรงนี้ให้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เบาะตัวนี้นะคะก็เป็นเบาะหนังที่เขาแต่งมานี่ใส่มาแบบอย่างดีเลยนะคะเจ้าของเดิมเนาะเขาดูแลรถดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะมาให้ดูเลขไมล์ของคันนี้กันเนาะรถปี 2013 นะคะ สำหรับเลขไมล์ของคันนี้นะคะก็อยู่เพียงแค่ 136,012 กิโลเท่านั้นเองนะอันนี้ให้ดูเลขไมล์เลยนะเลขไมล์ไม่ได้เยอะเลยรถก็ใหม่ด้วยเจ้าของเดิมดูแลดีนะคะดูแลดีขนาดไหนเนี่ยดูเลยนะคะนี่รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะคะยังดูดีขนาดนี้นะถ้าร้านเราเก็บรายละเอียดแล้วจะดูดีขนาดไหนช่างบิวของเราเก่งอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือด้านหลังของเขานะคะนี่เป็นเบาะหนังเหมือนกัน นี่ทำมาให้แบบสวยๆเลยนะคะบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนลูกค้าได้ไป ส่วนที่ด้านหลังของเขานะคะก็ตัวนี้ก็เป็น5ประตูเนาะคันนี้เหมาะกับผู้หญิงเนาะที่อยากได้รถแบบขับ เขาเรียกว่าไปทำงานใกล้ๆหาที่จอดง่ายหรือว่าอยากได้เป็นรถคันแรกนะคันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะอันนี้ด้านหลังของเขานะก็เดี๋ยวตรงนี้ให้ฝ่ายบิวทำความสะอาดให้นะคะแล้วก็เบาะนะคะมันสามารถพับลงไปได้นะคะรถพวกนี้5ประตูเนาะ มันจะดึงยาก นิดนึง <laughs> โอเคถ้าเราจะพับแต่ว่าเราต้องเอาตรงนั้นลงถ้าเราตรงนั้นลงก็พับได้ปกติเลยนะคะแค่เอาที่ พิงศีรษะลงแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปทวนโปรโมชั่นกันอีกครั้งที่ ด้านหน้านะจ๊ะ อย่างที่บอกไปนะคะวันนี้มาจัดหนักจัดเต็มให้สำหรับคนที่งบน้อยอยากได้รถราคาถูกอยากได้รถผ่อนถูกดาวน้อยบอกเลยว่า3คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับลูกค้าประวัติดีสามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะงวดผ่อนนะคะอยู่เพียงแค่ 4,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะหรือราคาเงินสดตัดโปรนะเชฟโซนิกกับ Ford Fiesta นะ2คันนี้เนาะราคาเงินสดตัดโปรเพียงแค่ 199,000 บาทนะส่วนเจ้า Nissan March ตัวนี้เนาะ 1.2 VL นะคะราคาเงินสดตัดโปรอยู่เพียงแค่ 20,000 ไม่ใช่ 249,000 บาทเท่านั้นนะคะใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่ารีบโทรมานะคะ รีบโทรมานะ เพราะนี่คือรถเข้าใหม่นะคะ ก็อยากเอามาให้ชมก่อนนะคะรีบจับจองกันได้เลยนะ สามารถติดต่อแอนได้โดยตรงที่เบอร์ 0661092463 นะ หรือลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมาอยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีเจ้าที่ไปบริการเซ็นเอกสารและส่งรถให้ถึงที่เลยนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเนาะ รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้ม เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้ สวัสดีค่ะ